ลืมรหัส Facebook เราก็สามารถที่จะดูรหัสของเราในเครื่องนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนใครที่ใช้ Facebook แล้วนะคะ ลืมรหัสผ่านเนี่ยสามารถดูได้เลยทำตามขั้นตอนนี้คือง่ายมากทุกคน อันดับแรกนะให้เราเข้าไปที่ Chrome แบบนี้เลยนะคะ เจอสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือจิ้มเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วด้านบนค่ะจะมีรูปจุดๆ3จุดนะ ปึ๊บ ให้เลือกเมนูคำว่าตั้งค่าค่ะนะ กดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นค่ะเราก็เลื่อนให้เจอเมนูที่เขียนว่ารหัสผ่านหรือว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านบน Google ค่ะ จิ้มเข้าไปได้เลยนะคะ นี่ทีนี้นะคะเราก็จะเห็นว่ามีหลายๆเว็บไซต์เลยค่ะ ทุกคนที่เราเคยเข้าไว้เนาะ ตอนนี้ก็ให้เลือกเมนูตรงนี้ก็คือให้เลือก Facebook ค่ะ แล้วก็ใส่พินที่เราล็อกหน้าจอนะคะ ใส่ไปได้เลย และนี่ก็คือรหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะคะ ให้กดตรงรูปลูกตาแบบนี้นะคะ ก็จะปรากฏจากจุดๆตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นรหัสผ่านแสดงขึ้นมานั่นเองค่ะ ทุกคนง่ายมากๆ ทุกคนถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องลืมรหัส Facebook นะคะ ตรงนี้จะเป็นอัปเดตรหัสปัจจุบันเลยค่ะ ทุกคนเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนฝากแชร์กันเยอะๆนะคะ